ดวลกับทางด้านอนาพัฒน์ครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับลูกนี้คนแรก แม่ไม่พลาดเหมือนกันครับทางด้านรามิน มาดูคนที่สองครับของทางด้านโรงเรียนศิริราชเป็นทางด้าน กรกฎครับ ประกาศนะครับน้องๆอยู่ด้านหลังครับน้องๆอยู่ด้านหลังให้ออกจากประตูนะครับเพราะฉะนั้นรบกวน ผู้เล่นนะครับ อ่าอยู่ในร่มเลยครับ มาดูคนที่สองครับของทางด้านศิริราช แม่โดนปฏิเสธไม่ได้ครับแม่ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งนี่เป็นทางด้าน พรพรหมครับหรือเจ้าเฟิร์สครับแม่ปฏิเสธไม่ได้ครับ มาดูคนที่สองครับของ ทางด้านพ่อน้องพีทครับยิงเพื่อขึ้นนำครับอาชาพ่อน้องพีท เป็นทางด้านหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับจิรศักดิ์ หรือเจ้ากึ่ม เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเป็นด้านกรกฎ อาชายิงเพื่อขึ้นนำครับ แม่แก้ตัวไม่ได้ครับทางด้านกรกฎครับแม่ ยังไม่เข้าครับของทางด้านอาชา มาดูคนที่สามครับของทางด้านโรงเรียนศิริราชเนี่ยเป็นทางด้านห้องเครื่องแดนกลางครับเจ้าอิงสันติภาพสะออนลำ ของทางด้านจิรศักดิ์ครับของทางด้านอาชาพ่อน้องพีท ยิงเพื่อขึ้นนำครับ คนที่สาม แม่ไม่พลาดครับกองกลางไดนาโมครับขึ้นนำครับสองประตูต่อหนึ่งมาดูคนที่สามของทางด้านอาชา พ่อน้องพีทครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับ แม่ไม่พลาดครับทางด้าน อัศราวุธครับเจ้าแบง มาดูสตันเดชครับคนที่สี่ครับของทางด้านโรงเรียนศิริราชหมายเลขสาม เป็นทางด้านนภวุฒิ นี่ก็เป็นเซนเตอร์ครับจอมคลาสสิก หรือเจ้าเยิม ยิงเพื่อขึ้นนำครับ บังบังไม่ใช่ตลาดนัดนะบัง ขายไอติม อ่ามาดูนะครับจุดโทษยิงเพื่อขึ้นนำครับ ไม่พลาดครับทางด้านนภวุฒิ เป็นนำเป็นสามประตูต่อสอง จะขอยิงเองไหม มาครับมาดูคนที่สี่ครับของทางด้านอาชาเอ็กพ่อน้องพีท เป็นทางด้านหมายเลขหกครับแทนคุณ ยิงเพื่อตีเสมอ ไม่พลาดครับทางด้านหมายเลขหกแทนคุณยิงไม่ได้เสมอครับเสมอครับสามประตูต่อสามมาดูคนที่ห้าครับ เป็นทางด้านผู้รักษาประตูของโรงเรียนศรีราชครับหมายเลขหนึ่งครับอรพัฒน์สร้อยอุดม แม่ดวลกับทางด้านหมายเลขหกสิบหก อัศราวุธครับขอเป็นประตูมั่ง ยิงเพื่อขึ้นนำครับ สัตเดชคนที่สอง แม่ไม่พลาดครับเจ้าโอม ขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อสามครับ มาดูคนที่ห้าของ อาชาเอ็กพ่อน้องพีท เป็นหมายเลขสิบห้าครับ สิบห้านี่เป็นพัชรพลหรือเจ้าโต๊ด ไม่พลาดครับทางด้านพัชรพลมาดูคนที่หกครับของทางด้านโรงเรียนศรีราชเป็นด้านหมายเลขสี่ เป็นทางด้านสิทธิโชคอุบลรัตน์ นะครับยิงเพื่อขึ้นนำ เปลี่ยนผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับของทางด้านอาชาเอ็กพ่อน้องพีท ไม่พลาดเป็นยังครับ ทางด้านโรงเรียนศรีราชขอเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ เด็กเก็บบอลครับบอลบอยอย่าเพิ่งเล่นบอลนะครับเป็นการรบกวนการยิงจุดโทษนะครับอย่าเพิ่งเล่นบอลลูกอย่าเพิ่งเล่นบอล หนูถือบอลไว้ก่อน มาดูนะครับในเกมการแข่งขันของทางด้านอาชา เอ็กพ่อน้องพีทหมายเลขสิบสี่ครับนี่ เป็นทางด้านปฏิภาณครับ ไม่พลาดเลยครับทางด้านปฏิภาณ มาดูคนที่ เจ็ดครับ เป็นทางด้าน หมายเลขสิบหก ทางด้านศักดิทัศน์ จะดวลกับทางด้านปฏิภาณ ยิงเพื่อจะยิงเพื่อขึ้นนำครับ ไม่พลาดครับทางด้านเจ้าผู้ เป็นนำเป็นหกประตูต่อห้าครับมาดูคนที่เจ็ดครับเป็นผู้รักษาประตู ทีมงานครับทีมงานดูตะข่ายนะครับ ดูเชือกตะข่ายแม่ยิงจนตะข่ายขาดนะครับเชือกขาดครับ ทีมงานครับ ดูนิดนึงครับดูความเรียบร้อยของ อุปกรณ์สนามด้วยครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็ อีกหนึ่งความมันครับ ของทางด้านโรงเรียนประชารัฐพัฒนาครับมาจากปราจีนพบกับทางด้าน บ้านกรุงประชาสรรค์ ต่อมาแล้วก็มารายงานตัวเลยครับทางด้านบ้านกรุงครับมาเลยครับมาเลย นะครับจบคู่นี้ลงทันทีครับเพราะวันนี้เราจะจบการแข่งขันทุกรายการครับ เราจะชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวเวลาจะไม่พอครับยิงจุดโทษมาสองคู่เลยครับ เดี๋ยวจะ จบก็ประมาณ สามทุ่มครับวันนี้ผอ.ชัยรัตน์บอกเต็มที่ครับ มาดูเกมแข่งขันต่อครับยิงเพื่อตีเสมอ ไม่พลาดครับ ครบเจ็ดคน เริ่มต้นใหม่ครับ ขยับมาหนึ่งเก้าไหมครับผู้ตัดสินจุดโทษ รอบสองครับขยับ ขยับหนึ่งเก้าครับ
ฮัลโหล test ขยับจุดโทษให้ไกลขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวโอเคครับ
ถ้าเป็นฟุตบอลเดินสายฟุตบอลเจ็ดคนนี่ขยับตั้งแต่คนที่สี่นะครับ ยิงเสมอสามคนแล้วคนที่สี่ขยับมาเลยครับหนึ่งเก้า อยู่ที่ระเบียบการแข่งขันของสนามนั้นนะครับ มาดูคนที่แปดครับของทางด้านโรงเรียนศิริราชครับ ยิงเพื่อขึ้นนำ แม่ไม่พลาดครับทางด้านเจ้าฟิว เป็นเจ็ดประตูต่อหกครับ มาดูคนที่แปดครับของทางราชา ยิงเพื่อตีเสมอครับ ไม่พลาดเลยครับทางด้านราชา มาดูคนที่ เก้าครับ ถ้าวันนี้ยิงจุดโทษถึงห้าโมงเย็นทำไงครับผอ ถอยไปเรื่อยนะครับ <laughs> ความแม่นยำของทั้งสองทีมนี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ นี่เกิดจากการฝึกซ้อมครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ มาดู คนที่ เก้าครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับของทางด้านอาชา ไม่พลาดเหมือนกันครับทางด้านอาชาดี ขอเป็นประตูเองด้วยหรือเปล่าครับทางด้านหมายเลขหกสิบหก มาดวลกับทางด้านหมายเลขเจ็ดของทางด้านศรีราช แม่เกือบพลาดเหมือนกันครับทางด้านเจ้าอิง ปัดไม่ออกครับ นำแล้วก็เป็นแปดประตูต่อเก้าครับมาดูคนที่เก้าครับ ยิงที่เป็นเสมอครับ เออ ยิงเพื่อไปต่อครับของทางด้านอาชาเลย ไม่พลาดนะครับทางด้านหมายเลขเจ็ดนี่ ยิงดีทั้งสองทีมครับขอเสียงปรบมือกันทั้งสองทีมเลยครับแม่ ยิงจุดโทษนี่ไม่ได้ยิงง่ายๆนะครับ ยิงดีครับทั้งสองทีม มาดูคนที่สิบครับ ทางด้านนภวิทย์ ไม่พลาดครับทางด้านนภวิทย์ มาดูคนที่สิบของทางด้าน อาชา เชิญครับเชิญ ไม่พลาดเลยครับ คนที่สิบเอ็ดครับ แต่ผู้รักษาประตูเป็นก็จะโอม ยิงเพื่อขึ้นนำครับ แม่ เป็นทางด้านสิริราชครับยัง พลาดก่อนครับจังหวะนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนครับของทางด้าน อาชาครับยิงเพื่อชนะครับหลังจากเสียเปรียบมา ทุกอย่างแล้วตอนนี้ได้เปรียบครับ ยิงเพื่อชนะครับทางด้านอาชาเอ็กพอน้องพีช แต่ด้านหมายเลขสิบห้าครับจะดวลกับทางด้านเจ้าผู้ หมายเลขสิบห้านี่เป็นทางด้าน พัชรพล แม่แล้วก็เป็นทางด้านอาชาเอ็กพ่อน้องพีครับ แม่นกว่าครับก็ชนะจุดโทษไปขึ้น ไปรอชิงชนะเลิศครับระหว่าง